โอ้ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้อยู่ธาตุพนมลมแรงมากครับอยู่นี่ลมมาเหมือนกันนะครับลมหนาวมา
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวครับพอดีผมมาเห็นคนขยันนะครับ แห่งทีมงานเที่ยงธรรมนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรจะไปให้เขาครับ เห็นเขาขยัน ขยันเหลือเกิน ขยันจนหน้ามันไส้ เนี่ย
นี่แหละ ลมพัดเข้าดอก หัวใจอ้ายรอฟังข่าว
ป๋า
คิดฮอดผู้สาว เกี่ยวข้าวไว้รอปีก่อน ว่าสิคืนมา สัญญาเมื่อคราวปลาคอน แต่พอเจ้าจร คืนก่อนยังฝันเห็นเธอ
พอดีผมมีให้คุณเลือกกับ หรือจะกินทั้งสองกระป๋องก็ได้ครับ
ครับ
ครับ
เลือกเอาครับ
ขอบคุณครับ
ช่างอัสดงรู้งานมากนะครับ ช่างเดี่ยวถือกล้องมาปุ๊บนี่ร้องเพลงอย่างเดียวเลยนะครับต่อไปเราจะไปเป็นนักร้องกลับไปเป็นนักร้องใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวผมจะส่งเสริมเขาไป รายการ รายการหนึ่งอยู่ครับ
บ่แสดงว่าช่วงนี้เจ๊แหล่บ่มีงานให้เจ้าแม่นบ่
ไม่ไม่มีหนี้
ช่างดง
ครับครับ
ไม่มีหนี้ บ่แม่นตาร้องนำดอก
เพราะว่าต้อง กู้หนี้ยืมสินไป เติมน้ำมันไป
อืม
รายการนี้นะครับ
อืมเอาบ่พลนาไก่บ่มีวงดนตรีบ่ครับ
บ่
มีแต่ตอนนั้นแล้ว มันมีกับมีเท่าใดมันก็ บ่ได้ดอก
บ่มีเท่าใดก็บ่ได้
อืมเจริญบ่เจริญ
อืม อ๋อ บ้านก็บ้านใหญ่อยู่ได้บ้านพลนาไก่ใหญ่อยู่ได้
แต่ดอกบัวมิวสิกก็ยังอยู่
โอ
อ๋อ
้ ดอกบัวมี
เป็นเป็นไงคือมาได้มาเฮ็ดงานผู้เดียวครับมื้อนี้ครับ
ติดประชุมครับ
ติดประชุม
อืม
เพิ่นประชุมหยังครับ
อสมครับ
อสมนี่ย่อมาจากหยังครับ
อาสาสุขครับ
อาสาสุข
สาสุข
บ่แม่นอาสาเมียบ่
บ
อ๋อ
อาสาสุข
เงินเดือนนี่เท่าไหร่ครับเป็น
สาธารณสุข
ฮะ
หึ
เงินเดือนจักบาท
บ่แม่นเงินเดือนครับ ค่าตอบแทน
เป็น อ๋อเอิ้นค่าตอบแทนเนาะ
เอาบ่ บ่ได้เป็นค่าตอบแทนบ่ครับบ่ได้เป็นเงินเดือน
อืม
บ่แม่นเป็นเงินเดือนครับ
เป็น
อืม
อืม อัน เงินกับ เดือนละหนึ่งพันบาท
อืม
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 เพิ่มโควิดอีกห้าร้อยบาทเป็นค่าพัน
ก็แม่นเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเข้าเกี่ยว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 อยู่ได้ยินเสียงโทรศัพท์มาปุ๊บนี่เขาว่าประชุมนี่ปุ๊บนี่
ห้าร้อยบาท
อืม
ทีมเกี่ยวแล่นเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
ป๊า
ไม่งานกันยังลบมือ
ด เป็นที่ที่ไปเป็นนี่เพราะเพราะหยังเพราะใจรักหรือว่า
เพราะใจรักครับ
หรือว่า
อืม
ได้ออกจากเฮือน
มันบ่มีเงินเดือนเด้
บ่มีเงินเดือน
อืม
ครับ
เสียเวลาไปประชุมกับมื้อเนาะ
ไปเพราะใจรักหรือว่าได้ดีใจได้ออกจากบ้าน
ผมก็ ว่าไปประชุมอยู่มื้อนี้ผมบ่ไป
อ๋
อืม
อสมคือกันผมก็ดี
อ อืม ตอนแรกนี่
อ๋อ
ตอนแรกนี่เนาะ
เทหลังคาขึ้นไป
ตอนแรกนี่เมื่อมัดเข้าอยู่บ่
แล้วล่ะครับ
แล้วล่ะ
ครับ
แต่แต่ว่าสิได้ไปนอนนาอยู่บ่ตอนแรก
นอนคือเก่า
นอนคือเก่า
เฝ้างัว
บะ
แต่อ๋อเพิ่นเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
งัวจักตัว
งัวจักตัวอยู่นาน่ะ
สองโตครึ่งครับ
คือบ่เอาเข้ามาบ้านครับ
สองตัวครึ่ง
ครับ
คือบ่เอาเข้ามาบ้าน
อืม
มันอยากให้มันขี่ใส่นา
ยามขี้เสนา
อืมเพื่อสิได้บ่ต้องขน
ครับปล่อย
เฮ้ยมันมีแผนนะนี่ฮะ
อ่า
มัน
มีแผนมีแผนตั้งแต่
ชมรมคนนอนนาหรือเปล่าครับ
ตั้งแต่จ้างเขามาเกี่ยวข้าวนี่มีแผนแล้ว คอยขี่มอเตอร์ไซค์ห้องกี้ก้ากี้ก้าใส่คอยอยู่
อืม
บรรดาน้องๆเพิ่นน่ะ
ได้กินแล้วได้แห้งเฮ็ดเวียกละบาดนี้
อืม
เพื่อนสิลุยงานต่อนะครับนี้ครับ
มันหยังก็ยี่ห้อหยังก็ เอปโซ กระป๋องสีมันเนาะรสชาติเป็นไงนาย
เบอร์ดี้ป่ะครับ
เบอร์ดี้ลาเต้
ลาเต้ป้อง
อ๋อ
หน้า หน้าตาเป็นตาเอาไปกินมะขามคั่วกินลาต้มลาเต้ <laughs> สร้างอัสดงแห่งทีมเที่ยงธรรมครับ
ป๊า
เที่ยงธรรมคอนสตรักชั่น เมื่อนี้มาผู้เดียวมาสองแต่เขา หนีเมื่อป้าละ เหลือคนเดียวสงสัยจะได้ย่างลัดท่งเมื่อครับ ลัดท่งนี่
โอ้ย พอเห็นอยู่
แม่นบ่
ใกล้ๆนี่
โทรให้เมียมาเอาแล้วเนาะเมียเจ้าเฝ้ามาเอาแล้วเนาะ ย่างมาโลดแม่นบ่ นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่างเดี่ยวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็